เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
17 กันยายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับเกษตรกร 2.9 ล้านรายนะคะลุ้นรัฐบาลเปลี่ยนที่ ส.ป.ก.กว่า 36 ล้านไร่เป็นโฉนดที่ดิน อุบลศักดิ์นัดเกษตรกรชงร่างกฎหมายปฏิรูปที่ดิน ส.ป.ก.ใช้ประโยชน์สูงสุดสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มควบตั้งกระทรวงการข้าวเลขา ส.ป.ก.ลั่นพร้อมสนองนโยบายหนุนเกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุนลดกู้นอกระบบ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
โดยในอดีตนะคะเกษตรกรไทยประสบปัญหาไร้ที่ดินทำกินมายาวนานและทวีความรุนแรงมากขึ้นรัฐบาลในสมัยนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้จัดตั้งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือ ส.ป.ก.ขึ้นเพื่อนำที่ดินของรัฐและจัดซื้อที่ดินของเอกชนมาจัดให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2518 ผ่านมา 48 ปีกฎหมายมีความล้าสมัยมีข้อจำกัดและบางส่วนไม่เหมาะสมในการประกอบอาชีพของเกษตรกรในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อีกทั้งไม่สามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินจึงเป็นที่มาของการผลักดันการเปลี่ยนที่ ส.ป.ก.ให้เป็นโฉนดที่ดินของรัฐบาลชุดใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางการเกษตรให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและสามารถพัฒนาที่ดินของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพรวมถึงมีความมั่นคงในการถือครองที่ดินซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หรือปลายทางหลักของการปฏิรูปที่ดินนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามประธานคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทยได้อัปเดตว่าทางคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรจะมีการจัดประชุมประธานคณะกรรมการกลุ่มระดับจังหวัดในวันที่ 14-15 กันยายน เพื่อพิจารณาแผนแม่บทคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย การจัดตั้งกระทรวงการข้าวและร่างพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อพิจารณาในที่ประชุมซึ่งหลังจากผ่านการพิจารณาแล้วจะมอบหมายให้แต่ละจังหวัดส่งให้เกษตรกรทั่วประเทศลงรายชื่อแก้ไขกฎหมายฉบับเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 50,000 คนเพื่อเปลี่ยนที่ดิน ส.ป.ก.หรือ ส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดโดยเร็วที่สุดที่มาของการแก้ไขนะคะเพราะกฎหมายเดิมมีข้อจำกัดไม่เอื้ออำนวยให้ใช้ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีข้อจำกัดในการแบ่งแยก และโอนสิทธิ์ ยกเว้นการตกทอดทางมรดกหรือโอนให้แก่ทายาท ส่งผลให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่สามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันหรือขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน เพื่อนำมาใช้เป็นทุนในการประกอบเกษตรกรรม หรือใช้ในการพัฒนาอาชีพและเพิ่มรายได้นะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ในการจัดหาที่ดิน การกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่ดิน การโอนสิทธิ์ในที่ดิน และมาตรการป้องกันการครอบครองที่ดิน ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยมิชอบ ทั้งนี้นะคะ ร่างกฎหมายมีทั้งหมด 4 หมวด 74 มาตรา พร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นจากเกษตรกรทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์ เพิ่มศักยภาพการแข่งขันภาคเกษตร และรักษาพื้นที่เกษตรกรรมไว้ให้เป็นฐานการผลิตเกษตรกรรมที่มั่นคงของประเทศ เพื่อสนองแนวทางนโยบายรัฐในการลดความเหลื่อมล้ำในฐานะของบุคคลและสังคมตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ผลการศึกษาการจัดตั้งกระทรวงการข้าวของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาแล้ว ดังนั้นจะต้องผลักดันการจัดตั้งกระทรวงการข้าว เพื่อให้ชาวนาได้มีความมั่นคงในอาชีพ ไม่ถูกโรงสีย้งเอาเปรียบกดราคาที่ไม่เป็นธรรม ด้านนายวินโรจน์ทรัพย์ทรงสุข เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าสปก.ได้ดำเนินงานตามภารกิจในการจัดสรรที่ดิน ให้แก่ผู้ไม่มีที่ดินทำกิน หรือไม่มีเพียงพอแก่การครองชีพ โดยได้ดำเนินการจัดสรรที่ดินให้พี่น้องเกษตรกรไปแล้วกว่า 36 ล้านไร่ ที่เกษตรกรรมนะคะ 35.58 ล้านไร่ ที่ชุมชน 0.41 ล้านไร่ ที่เอกชน 0.53 ล้านไร่ เกษตรกรได้รับการจัดสรรที่ดินกว่า 2.9 ล้านราย ซึ่งสำนักงานสปก.พร้อมเดินหน้าตามนโยบายรัฐบาลในการเปลี่ยนที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนด ที่ผ่านมาการถือครองที่ดินสปก.ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้ ยกเว้นกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.แต่ก็ให้สินเชื่อได้เพียง 50% ของราคาประเมิน เกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปก.จึงมีข้อจำกัด ในการลงทุนนะคะ ส่งผลให้ผลตอบแทนจากการเกษตรลดลงกว่าที่ควรจะเป็น หรือจำเป็นต้องไปกู้เงินจากแหล่งเงินกู้นอกระบบเพิ่มขึ้น อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร 2.9 ล้านรายนะคะ ลุ้นรับอานิสงส์รัฐบาลใหม่เปลี่ยนที่สปก.เป็นโฉนดที่ดิน อัปเดต 17 กันยายน 2566